สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงจะพาพี่ๆมาชมรถด้านหลังคันนี้เลยค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะ Body Kit Raptor V8 นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ใหญ่มากแล้วก็หล่อมากเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูที่กระจังกันเลยนะคะสำหรับกระจังค่ะ จะเป็นกระจังทรง V8 นะคะ ซึ่งมีขนาดเทียบเท่ากับเมืองนอกเลยนะคะ พี่ๆเท่ากับต่างประเทศเลยเนาะ FORD ค่ะ ก็สามารถเลือกเฉดสีได้ คันนี้ก็ทำเป็นสีชมพูตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ และในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟวีแลนนะคะนำเข้านะคะ นี่เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ และตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็แปลงด้วยเนาะมีตัวสเต็ปไฟเลี้ยวนะคะ 5 ดวงค่ะ เป็นไงคะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ หล่อมากๆเนาะตัวฝากระโปรงค่ะ ก็ขึ้นรูปใหม่เลยนะคะ ไม่ได้เป็นการ เปลี่ยนแบบว่าขึ้นรูปกับฝากระโปรงเดิมนะ อันนี้คือเปลี่ยนชิ้นงานใหม่นะคะ เรียกว่าทรงเชลบี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของ body ด้านข้างนะคะ ก็ทำใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ ใหญ่ขึ้นจากเดิมประมาณ 5 นิ้วนะคะ ประมาณฝ่ามือนึงนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เรียบๆแบบนี้ก็มากับชุด body kit นั่นเองค่ะ คือสังเกตง่ายๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าคันไหนเนี่ยทำ body kit เนี่ยจะต้องมีครีบฉลามตรงนี้นะคะ คือ body kit แน่นอน และสำหรับช่วงล่างคันนี้ยกสูง 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะคะสำหรับแม็กกับยางนะคะแม็กขอบ 20 ออฟลบนะคะ 44 ยาง แอม MT นั่นเองค่ะ หล่อเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะมาดูกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ เปลี่ยนบันไดข้างเป็นชุดเหล็ก Hamer นะคะ เป็นรุ่นท็อปด้วยนะ รุ่น King Series เลย มีตัวกันลื่นสติกเกอร์นะคะ คาดประตู F150 สีดำตัดสีชมพูค่ะ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งให้เนาะและก็สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Wildtrak ขับ4นั่นเอง เดี๋ยวหนูแดงพาดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในนะคะจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับภายในนะคะของ Wildtrak ขับ 4 นะคะ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายสีส้มมีปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control นะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยรับสายนะคะ โทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ หน้าจอกลางค่ะ สามารถเชื่อมต่อแอป Ford Pass นะคะ เชื่อมต่อ Type C Type A นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS นะคะ หรือว่า Android เนาะก็เชื่อมต่อได้นะคะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว roll bar นะคะ ทรง A นะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปนะคะของ Hummer เลยนะคะ นี่ค่ะ และตัวสติกเกอร์นะคะก็มีด้วยนะคะ ติดเป็นคำว่า Raptor ตัว body นะคะ ก็ขึ้นรูปนะคะ ให้มีขนาดใหญ่เท่ากับตัวด้านหน้าเลย ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย V-Land เช่นเดียวกันนะคะนำเข้านะคะ ด้านท้ายค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังก็ขึ้นรูปเช่นเดียวกัน ตัวครอบนะคะนี่ค่ะ เหลือพื้นที่เว้นไว้ให้สำหรับกล้องด้านหลังด้วยนะคะ นอกจากนั้นตัวกันชนท้ายค่ะ ก็ใส่เป็นกันชนท้ายเหล็ก Hamer พร้อมห่วงสีแดงมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยค่ะ เป็นไงคะสำหรับคันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ หล่อมากใหญ่มากจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันอีกทีนึงกันค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 061-5239524 ค่ะ ชุดแต่งนี้นะคะ สามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรุ่น Wildtrak อย่างเดียวนะคะ สนใจแต่งกับรุ่นไหนนะคะ ทักมาหาหนูแดงได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปแต่งหล่อๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ